สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาสอนทำวิธีการเพาะวอลนัทนะคะ เริ่มจาก ได้ผลวอลนัทมาอย่างนี้นะคะ อันนี้จะเป็นด้านเรียบ อันนี้เป็นด้านสันนะคะ สำหรับใครที่มีที่ กระเทาะวอลนัทก็ใส่ลงไปได้เลยค่ะ ผลเขาก็จะแตกออกมาแบบนี้นะคะ เราก็ค่อยๆเอาเปลือกเขาออกไป แกะ นี่นะคะ อันนี้คือส่วนปลายแหลมๆนะคะ ที่เขาจะออกราก อันนี้คือส่วนปลายแหลมๆที่จะออกรากนะคะ ก็จะได้มาแบบนี้ ส่วนใครที่ไม่มีที่กระเทาะนะคะ ก็ใช้ไม้หรือว่าหินหรือว่าอะไรก็ได้ที่เราหาได้ ได้มาแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือปลายแหลมตรงที่เขาจะออกราก เดี๋ยวเรากระเทาะก่อนเนาะ ไม่ต้องเอาเปลือกออกหมดก็ได้นะคะ หรือว่าใครอยากเอาออกหมดเลยก็ได้เหมือนกัน กระเทาะเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปแช่น้ำ 1-2 ชั่วโมงค่ะ ค่อนข้างง่ายนะคะ กระเทาะไม่ยากค่ะ สาก <coughs> ขอโทษค่ะ อันนี้คือเมล็ดฝ่อนะคะ แบบนี้ใช้ไม่ได้ แบบนี้ฝ่อใช้ไม่ได้ค่ะ <coughs> อากาศเริ่มเย็นเป็นภูมิแพ้ แบบนี้ก็ฝ่อนะคะ แบบนี้แตกค่ะ กินได้เลย <laughs> พอแก่แล้วนะคะ พอแก่แล้วได้แบบนี้เราก็จะเอาไปแช่น้ำค่ะ 1-2 ชั่วโมง ให้เมล็ดซับน้ำ น้ำอุ่นก็ได้น้ำอะไรก็ได้ค่ะ ครบ2ชั่วโมงแล้วมาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ
There's snail!
หลังจากเราแช่น้ำครบ2 ชั่วโมงแล้วนะคะ
Snail cakes!
ก็จะโชกด้วย แบบนี้ ก็จะเต่งขึ้นมา
Mummy's making videos.
แล้วก็สลัดน้ำออกนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ ห่อด้วยทิชชู่นะคะ
Lulu,
What is that?
What is this?
Honey is just upside down?
ให้เป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็วางลงไปในกล่อง เป็นกล่องพลาสติก กล่องโฟมหรือว่าอะไรก็ได้ค่ะ
That's your super particles, but I disgusting.
เราก็จะห่อแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะเสร็จ แล้วก็ห่อจนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะสเปรย์ด้วยน้ำเปล่า อีกที รองพื้นกล่องด้วยทิชชู่แล้วก็สเปรย์น้ำให้เปียกนะคะ แค่พอชุ่มค่ะ โอเค ก็ เปียกชุ่มเรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็จะปิดฝาไว้นะคะ ปิดฝาไว้แล้วก็เช็คทุก10วันค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาอัปเดตกันต่อ